โอเคครับ สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีวันปิดคอร์ส พร้อมไหมครับ ข้อสอบเหลืออยู่ 5 ข้อใช่ไหม นะครับ เราจะเก็บไว้ทำไม 5 ข้อทำไมไม่สอนให้จบตั้งแต่คราวที่แล้วนะครับ มาดูจุดเน้นที่ 6 นะครับ สำหรับข้อสอบTEDETนะครับ ก็จะหมดแล้วนะครับสำหรับของม.3 เนาะ เริ่มเลยครับ เขาบอกว่ากราฟแสดงการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำทะเลที่สังเกตได้นะครับ ในพื้นที่แห่งหนึ่งดังนี้ครับ ข้อใดเป็นเวลาในวันถัดไปที่เกิดน้ำขึ้น เกิดน้ำลงอ่านผิดอีกแล้วนะครับ ในการเกิดน้ำลงเป็นครั้งแรกครับ ขีดเส้นใต้คำนี้ครับ ไฮไลท์คำนี้เลย เกิดน้ำลง เป็นครั้งแรกในพื้นที่นี้ระบุหนึ่งคำตอบครับ เชิญครับ คือน้ำลงครั้งที่หนึ่งมันตอนกี่โมงนะ ตอนแรกกี่โมงครับ ฮะ ตอนแรกคือกี่นาฬิกาเอ่ย ระดับความสูงของน้ำอันนี้คือความสูงของน้ำตรงนี้เราตีความว่าตรง A กับ E มันคืออะไรครับ ระดับความสูงของน้ำตรงนี้ เขาบอกว่า เวลาใดเป็นเวลา ข้อใดเป็นเวลาในวันถัดไปอ๋อวันถัดไปของการเกิดน้ำลง ดังนั้นตอนนี้นะครับต้องผ่านไปอีกกี่ชั่วโมงครับ 12.25 ใช่ไหมครับจริงไหมลูกต้องนับไปอีก 12.25 ซึ่งวันถัดไปควรจะเป็นกี่โมงครับ ตีสามกว่าๆจริงป่ะ จริงไหมครับตอนนี้คือวันที่ตอนที่น้ำลงครับน้ำลงครั้งแรกจะกับครั้งถัดไปจะห่างกันกี่ชั่วโมงนะครับ 12.25 ชั่วโมงใช่ไหมครับทุกคนรู้อยู่แล้วทีนี้ วันถัดไปนะครับจะมีน้ำลงครั้งแรกตอนกี่โมง อ่ะตอบสิ กี่โมงเอ่ย12 ชั่วโมงครับถัดไปครับเป็นกี่โมงครับ ตอนนี้มันคือ16ประมาณ16 นาฬิกาใช่ไหมใช่ป่ะ แล้วต้องบวกไปอีก12ครับ16 นาฬิกาบวกไปอีก12เป็นเท่าไหร่เอ่ย ประมาณเท่าไหร่ครับตีสาม ตีสามกว่าๆตีสามเท่าไหร่ครับ3 นาฬิกาโดยประมาณ3 นาฬิกา 25 นาทีโดยประมาณหรือ3 นาฬิกา 50 นาทีโดยประมาณคำตอบคือข้อไหนครับ เร็วเร็วเร็ว เท่าไหร่เป็น25นะครับอันนี้คือเอาใหม่นะทุกคนตอนนี้คือน้ำลงครั้งที่1ใช่ไหมครับ น้ำลงครั้งที่2ใช่ไหมครับแล้วต้องผ่านจากตรงนี้ไปบวกไปอีกกี่ชั่วโมงนะครับ บวกไปอีกกี่ชั่วโมง 12.25 ใช่ไหมครับ12 ชั่วโมงกับ25 นาที ซึ่ง12 ชั่วโมงกับ25 นาทีเนี่ยมันก็ตกประมาณตีสาม ตีสามกว่าๆคำถามครับตีสามกว่าๆคือ ตีสามโดยประมาณได้ไหม โดยประมาณครูว่ามันก็ถูกแต่มันก็ยัง ตีสามโดยประมาณคือตีสามเป๊ะๆซึ่งถูกหรือผิดครับข้อนี้ก็ต้องผิดเนาะนี่ผิด เหลือ2ข้อครับ25 นาทีหรือ50 นาทีครับ ช่วยตอบ ตอนนี้มันเป็นเวลาที่มันน้ำลงนะครับ น้ำลงครั้งถัดไปครับประมาณสักตี 3เท่าไหร่นาที ตอบได้ไหม เขาปั้นครับกี่นาทีลูก
ประมาณน่าจะ25
25 นาทีโดยประมาณ เพราะอะไรเอ่ย
ถ้าลองกลับมาแล้วมันจะเป็น ผมประมาณว่ามันเป็นประมาณ15.30แล้วก็บวกไปอีก
มันตกประมาณ 15 จุดมันไม่ใช่16ใช่ไหมทุกคน มันคือ16หรือ15 15 จุดกว่าๆ 15.30 แล้วบวกไปอีก12.12 ชั่วโมงเป็นเท่าไหร่ครับ
27.3
เท่าไหร่นะ
27.3
เอ้ย27ไม่มี
อ๋อไปอีก3
พอไปอีก3เป็นเท่าไหร่ครับ3จุดเท่าไหร่
3จุด ประมาณข้อ2
ประมาณข้อ2เหรอ ข้อ3ไม่เหรอ
ก็ถ้ามันตอนแรกเป็น15.30บวกไป
เอาใหม่นะมัน15จุดเท่าไหร่ครับลูก30ใช่ไหมมันใช่16เนาะ 15.30 แล้วบวกไปอีกเท่าไหร่ครับ บวกไป12ชั่วโมงใช่ไหม12ชั่วโมงกับ25นาทีใช่ไหมครับมันบวกอย่างนี้ไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมครับมัน12ชั่วโมงก็คือ มันก็จะบวกไปถึงประมาณตี 3กว่าๆตี 3:50ใช่ครับมันต้องเป็นตี 3:50ดังนั้นคำตอบคือข้อ3ครับตี 3:50ครับคนนี้ จริงไหมลูก
ทำไมบวก12.2
25 25 25 12ชั่วโมง25นาที โดยประมาณ ถูกต้องไหมครับ
เปลี่ยนไปอีกวัน
เปลี่ยนไปอีกวันหนึ่งใช่ถูกต้องวันรุ่งขึ้น เท่าไหร่นะ
ทำไมต้องเป็นจุด25
ไม่อันนี้เราต้องรู้อยู่แล้วนี่ คือปกติแล้วน้ำขึ้นน้ำลงมันจะห่างกันวันละ12จุด น้ำลงน้ำขึ้นน้ำลงครับในแต่ละครั้งนะครับมันจะห่างกัน12ชั่วโมงกับ25นาที อันนี้ต้องรู้อยู่แล้วนะครับ คือต้อง มันครั้งถัดไปครับมันบวกไปอีก 12.25 นะครับเอาใหม่12ชั่วโมง แล้วก็25นาที โอเคนะครับ ข้อที่1ตอบข้อ3ครับถัดไปข้อที่2โจทย์ยาวดีเนาะ ระบุ2คำตอบครับข้อสอบปี64ระบุ2คำตอบ เชิญครับ เติมน้ำอุ่นลงไปในขวดพลาสติกใน ใสในปริมาณเล็กน้อยจากนั้นจึงจุดธูปจ่อ ปลายธูปไม่ใช่ปลายรูปนะครับปลายธูปลงไปเพื่อให้ควันเข้าไปในขวดครับไอ้ควันที่เข้าไปในขวดตรงนี้ นะครับมันก็เหมือนเป็นตัวแกนที่ทำให้เกิดการควบแน่นนั่นแหละนะครับแล้วบีบขวดแล้วปล่อยทำซ้ำทำซ้ำไปเรื่อยๆครับสังเกตการเปลี่ยนแปลง นะครับ สังเกตการเปลี่ยนแปลงนะครับเติมน้ำอุ่นลงไปจากนั้นจุดธูปไปจ่อแสดงว่าไอ้เจ้าควันธูปกับเจ้าไอน้ำเนี่ยมันต้องไปเจอกันนะครับบีบขวดแล้วปล่อยขวดบีบปล่อยบีบปล่อยบีบปล่อยสังเกตการเปลี่ยนแปลงข้อใดบ้างอธิบายเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเมื่อบีบขวดแล้วปล่อยถูกต้องคำตอบคือมันจะเกิดความขุ่นครับ มันจะเป็นฝ้าขาวขุ่น ฝ้าขาวขุ่นนะครับจริงไม่จริงตอบสิ เนื่องจากคำว่าฝ้าขาวขุ่นคืออะไรครับ ถ้าลำพังมีแค่ไอน้ำจะเป็นขาวขุ่นได้ไหม ไม่ได้แต่ว่ามันต้องมีอะไรมาเกาะครับการที่มันมีควันมาเกาะเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการ พอมีการ มันจะได้ พอมันมีควันมาเกาะจะเกิดอะไรขึ้นครับตอบสิ คือตอนที่เขาทำพฤติกรรมคือบีบปล่อยบีบปล่อยบีบปล่อยมันแปลว่าอะไรครับ บีบปล่อยบีบปล่อยกับขวดเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น ฮะ บีบปล่อยบีบปล่อยบีบปล่อยเกิดอะไรขึ้น แตกขวดไม่แตกจะแตกได้ไงเรา บีบเอาใหม่คือบีบดูนะดูนะ บีบแล้วปล่อย บีบปล่อยบีบปล่อยบีบปล่อย บีบคือมันเกิดความดันใช่ไหมพอปล่อยก็คือมีปริมาตรเพิ่มขึ้นใช่ไหมความดันลดลงจริงไหมครับพอมันบีบปล่อยบีบปล่อยขาวขุ่นเลยครับก็จะเป็นฝ้าขาวขุ่นทั้งขวดจริงไหมครับประมาณอย่างนั้นประมาณอย่างนั้นครูว่าข้อนี้ถูก ข้อ2ครับมีหยดน้ำมาเกาะภายนอกขวดข้อนี้เป็นไปได้ไหม เป็นไปไม่ได้ข้อนี้ไม่เกี่ยวครับปริมาตรของอากาศภายในลดลงจริงเหรอ เฮ้ยมันเป็นขวดปิดฝาไว้ไม่ใช่เหรอ ผิด ผิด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  เนี่ยปิดฝาขวดให้แน่นมันจะมีปริมาตรลดลงได้ไงเรา อากาศภายในลดลงจริงไม่จริง ตอนบีบปล่อยนะปริมาตรจะลดลงเหรอลูก ตอนบีบมันลดแต่ตอนปล่อยมันก็เท่าเดิม อุณหภูมิภายในลดลงจริงไหม จริงป่ะ ไม่แน่ใจความชื้นสัมผัสของอากาศในขวดลดลงจริงไหม ไม่น่าจะใช่ ครูว่าข้อ4อ่ะถูก มาดูกันว่าจริงป่ะ อุณหภูมิภายในขวดลดลงเราคิดว่าเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ไหมครับ น่าจะต้องเป็นไปได้เหตุผลเพราะว่ามันเกิดฝ้าขาวเกิดขึ้นไง ถ้ามันเกิดฝ้าขาวแสดงมีการลดอุณหภูมิลงจริงไหมครับ คือเราต้องลองทำอันนี้คือจริงๆแล้วคืออาจจะนึกภาพไม่ออกแต่ที่แน่ๆคือมันจะเกิดเขาเรียกว่าเป็นการจำลองการเกิดพวกเมฆครับ มันจะมีควันนะครับควันของธูปเนี่ยเป็นเหมือนตัวแกนเมฆแล้วพอเราบีบปั๊บเกิดความดันพอเราปล่อยปั๊บมันจะขุ่นเลย ลองทำก็ได้นะครับมันไม่ได้ยากอะไร ลองทำดูที่บ้านนะครับลองทำดูก็จะเห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับและนี่คือการทำแบบจำลองของการเกิดเมฆครูคิดว่าข้อนี้นะครับ อุณหภูมิมันลดลงเราอาจจะยังขัดใจเพราะว่าทำไมครับเพราะว่าเรายังนึกภาพไม่ออกแต่ที่แน่ๆคือการที่เกิดฝ้าขาวขุ่นขึ้นมาได้มันต้องเกิดการควบแน่นจริงไหมครับเมื่อควบแน่นแปลว่าอุณหภูมิมันต้องทำไมครับมันต้องลดลงมันถึงจะเกิดภาพอย่างนั้นจริงไหมครับ แต่อยากจะรู้ว่าจริงหรือเปล่าต้องเสียบเทอร์โมมิเตอร์เข้าไปดูข้างในถึงจะรู้มันอุณหภูมิลดลงจริงไหม เนาะโอเคแต่ว่าคือมันก็พอตอบได้ว่าอย่างนี้ครับ ยังไงลูกอุณหภูมิภายในใช่
ผมสงสัยว่าถ้าอุณหภูมิภายในขวดลด ลงแล้วทำไมมันไม่มีหยดน้ำเกาะอยู่ข้างนอก
ทันทีที่มันมีการเปลี่ยนแปลงถามว่าหยดน้ำจะเกาะข้างนอกทันทีไหมเป็นไปไม่ได้แน่ๆเพราะว่าถ้าเกิดสมมติเป็นอย่างนั้นปั๊บเนี่ยขวดจะมีหยดน้ำเกาะอยู่ข้างนอกได้ก็ต่อเมื่อ ทำไมครับมันดูดความร้อนจากรอบๆขวดเข้าไปจึงทำให้ไอ้น้ำรอบๆขวดเนี่ยไปเกาะอยู่ที่ขวด ซึ่งความเป็นจริงมันเกิดอย่างนั้นไหม มันไม่น่าจะเกิดอย่างนั้นได้
ก็คืออุณหภูมิมันไม่ถึง
ใช่ถูกต้อง นะครับเป็นแบบนั้นเนาะโอเคครับ ข้อที่2ผ่านไปนะครับข้อที่3ครับก็ถามว่าข้อใดเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อดวงจันทร์ไม่หมุนรอบตัวเองแต่ยังโคจรรอบโลกข้อนี้ดอกจันไว้1ดอกครับ ข้อนี้น่าสนใจด้วยนะครับ ดอกจัน1ดอกครับข้อนี้น่าสนใจครับข้อใดครับเขาบอกว่าข้อใดเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อดวงจันทร์ไม่หมุนรอบตัวเองแต่โคจรรอบโลกตอบสิ ไม่หมุนรอบตัวเองครับแต่โคจรรอบโลกมันก็จะหันแค่ เอ๊ะ แป๊บนึงนะ ดวงจันทร์ปัจจุบันนี้มันหมุนรอบตัวเองกับโคจรรอบโลกด้วยความเร็วเท่ากันใช่ไหมครับ มันจะเห็นหน้าที่เป็นด้านกระต่ายเข้าหาเราจริงป่ะ ใช่ไหมครับ ถ้ามันไม่หมุนนะ หันทุกด้านป่ะ เออเนาะโอเคตอบข้อไหนครับ โอเคครับข้อ5ครับ ถ้าเกิดมันคือทุกวันนี้มันหันด้านเดียวเข้าหาเราเพราะว่าการที่มันหมุนรอบตัวเองกับโคจรรอบโลกมันใช้อัตราเร็วเท่ากันมันก็เลยทำให้เราเห็นด้านเดียวตลอดเวลาแต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ครับที่มันไม่หมุนรอบตัวเองมันก็ต้องมีการเห็นทุกด้านจริงไหมจริงไม่จริง เป็นไปได้สูงด้วยนะครับข้อที่ตอบข้อ1ครับเอ้ยข้อ5ครับข้อ5ข้อที่4ครับ ข้อที่4การเปลี่ยนแปลงความสูงของระดับน้ำทะเลของพื้นที่หนึ่งในช่วง1เดือนและแบบจำลองของดวงจันทร์ที่โคจรรอบโลกเป็นดังรูป ข้อใดไม่ถูกครับ ข้อใดไม่ถูก A และ C เป็นวันน้ำตายคำว่าน้ำตายแปลว่าอะไรครับ น้ำตายคือน้ำขึ้นน้ำลงต่างกันเล็กน้อยจริงไหมครับ A กับใครนะ A กับ C เป็นวันน้ำตายจริงหรือไม่จริงครับ A กับ C เป็นวันน้ำตายดูจากรูปก็รู้แล้ว A กับ C เป็นวันน้ำเกิดชัดๆจริงป่ะเพราะมันอยู่แนวเดียวกันถ้าวันน้ำตายคือต้องเป็น D dog กับ B boy จริงไม่จริง ถ้าเกิดวันน้ำตายคือมันต้องตั้งฉากกับดวงอาทิตย์ใช่ไหมครับ แต่นี่คือมันเป็น เอ้ยเอาใหม่นะ ครูดูผิดป่ะเนี่ย A และ C เป็นวันน้ำตาย อ๋อ ครูดูผิดขอโทษทีขออภัย ต้องดูวันนี้สิ ดูผิดครับดูผิดอัน มันเป็น A ที่เป็นกลมๆอย่างนี้โอเคครับดังนั้นข้อนี้ครับเป็นวันที่ความสูงแตกต่างกันเล็กน้อยข้อนี้ถูกสิ โทษทีครับครูดูผิด <coughs> ใช่ไหมครับมันเป็น C เล็กตรงนี้กับ B กับ A เล็กกับ C เล็กตรงนี้ใช่ไหมครับโอเค A และ C เป็นวันน้ำตายอันนี้ถูกครับเพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงระดับน้ำเล็กน้อย B และ D dog เป็นวันน้ำเกิดครับน้ำเกิดคือมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นเยอะสุด B boy กับ D dog เป็นวันน้ำเกิดจริงไหมครับข้อนี้ก็ น้ำขึ้นและลงแตกต่างกันมากที่สุดจริงไหมครับก็จริง วันน้ำเกิดและวันน้ำตายเกิดขึ้นเดือนละ2ครั้งใช่ไหม ไม่4ครั้งเปล่า น้ำเกิดและน้ำตายเกิดขึ้นกี่ครั้งครับ เกิดขึ้น วันน้ำเกิดและวันน้ำตาย น้ำเกิดสองครั้งป่ะ2ครั้งน้ำตายกี่ครั้งครับ2ครั้งวันน้ำเกิดและวันน้ำตายเกิดขึ้นเดือนละ2เดือนละครั้งถูกต้องไหมเนี่ย ผิด ข้อนี้ผิด ผิดแล้ว1ข้อ ข้อใดบ้าง A เป็นช่วงที่ดวงจันทร์ A เล็กนะครับเป็นช่วงดวงจันทร์อยู่ตำแหน่ง A ใหญ่ A เล็กคือวันน้ำตายดวงจันทร์ A ใหญ่ข้อนี้ผิดไหม ผิดครับผิดดิ เพราะว่ามันวันน้ำเกิดข้อนี้ผิดครับข้อ4ผิด ข้อที่5ครับ B boy เล็ก B เล็ก เป็นช่วงที่ดวงจันทร์เต็มดวง B เล็ก เป็นช่วงที่ดวงจันทร์เต็มดวงคือช่วงนี้นะ ซึ่งเกิดประมาณใช่ไหม ซึ่งเกิดในวันที่15ตามปฏิทินเอ้ยข้อนี้เกี่ยวไหมเนี่ย เอาใหม่ B เล็กคือตรงนี้ วันที่15ตามจันทรคติ เป็นช่วงที่ดวงจันทร์เต็มดวงซึ่งเกิดขึ้นประมาณวันที่15ตามจันทรคติ ถูกหรือผิดครับ ถูกหรือผิดครับข้อนี้ ประมาณวันที่15ตามจันทรคติไม่ใช่วันที่15ของเดือนนะ เนี่ยเขาเขียนเนี่ยวันตามจันทรคติอันนี้ก็ตามจันทรคติจริงไหม จริง ไม่ใช่ของเดือนข้อนี้ถูกครับดังนั้นคำตอบข้อที่4จึงตอบ3และ4ครับ3และ4โอเคนะครับ ข้อที่5ข้อที่5ข้อใดถูกต้องทั้งหมดเชิญครับตอบข้อไหนเอ่ย ข้อใดถูกต้องทั้งหมด
วันที่15สมมติถ้าดวงจันทร์เป็นวัน แรม แต่มันก็เป็นวันน้ำเกิดได้เหมือนกันหรือเปล่า
ใช่ครับ
แสดงว่าวันแรมดวงจันทร์ก็อาจจะไม่เต็มดวงก็ได้
ข้อไหนเอ่ย
ข้อ5
ช้อย5ทำไมครับ
วันที่15
ข้อ5ช้อย5คืออันไหน อันนี้เหรอ B boy เป็นวันที่ดวงจันทร์เต็มดวงซึ่งเกิดขึ้นประมาณ B boy ครับเป็นวันจันทร์เต็มดวง เป็นไปได้ครับซึ่งเกิดขึ้นประมาณวันที่15ตามปฏิทินจันทรคติ
ก็อาจจะเป็นแรมได้
ไม่ใช่ มืดไม่ได้ ก็เขาเขียนว่านี่ไงเนี่ยตรงนี้ B boy อ่ะแล้วมันเขียน15เห็นไหมเนี่ย
เขาไม่ได้บอกว่าเป็นขึ้นหรือแรม
ใช่ไง B boy คือตรงนี้ B boy คือตรงนี้ เอาใหม่นะครับ B boy คือตรงนี้นะครับ B boy คือช่วงนี้นะครับผม เป็นช่วงที่ดวงจันทร์เต็มดวงซึ่งเกิดขึ้นประมาณวันที่15เขาบอกว่ารูปนี้เกิดวันที่15ตามจันทรคติถูกหรือผิดครับ ถูกแต่ว่ามันจะเป็นเต็มดวงหรือมันจะไม่เต็มดวงตรงนี้เนี่ยถามว่าซีเรียสไหม งงป่ะ งงป่ะ เอาใหม่ คือ B boy เป็นวันที่ดวงจันทร์เต็มดวงจริงไหมเราไม่รู้ใช่ไหม เพราะเราอาจจะบอกเป็นข้างแรมก็ได้ครูใช่ป่ะ จะพูดอย่างนั้นใช่ไหมครับ B boy เป็นช่วงที่ดวงจันทร์เต็มดวงซึ่งเกิดขึ้นประมาณวันนี้ อันนี้เต็มดวงซึ่งเกิดขึ้นตรงนี้อันนี้มันตรงไหมตรง คือเข้าใจแล้วคือเรากำลังจะงงว่ามันจำเป็นต้องเป็นวันจันทร์เต็มดวงเหรอ ใช่ไหมครับ โอเค คือวันน้ำขึ้นสูงสุดลงต่ำสุดแตกต่างกันจะมี2วันก็คือเป็นเบอร์ A ใหญ่กับ C ใหญ่จริงไหมครับซึ่งที่เป็น C ใหญ่คือวันจันทร์เต็มดวงแต่นี่คือเป็นเดือนดับใช่ไหมครับใช่ไหมครับเป็นข้างแรม แต่เขาบอกว่า B boy เนี่ยเป็นช่วงที่มันเกิดขึ้นเต็มดวงก็ตอนนี้ไงจากอันนี้ นึกออกไหมครับครบไซเคิลหนึ่งก็คือวันที่15ตามจันทรคติแล้วค่อยๆลดลงมาอีกถึงวันที่30ตามจันทรคติ
จันทรคติคือวันที่15จะเป็น
ไม่ใช่คือมันแรมแล้วมันก็ขึ้นแล้วมันก็ค่อยแรมต่อ
แล้วถ้าวันแรกมันเป็นขึ้นอยู่
ถ้าเกิดครั้งแรกเป็นขึ้นอยู่แล้วค่อยมาแรมแล้วค่อยมาขึ้นอย่างนี้เหรอครับ
เราก็ไม่รู้
แล้วถามว่าถ้าเกิดเราตอบว่าข้อนี้ถูก ถ้าเกิดเราตอบข้อนี้ผิดมันจะเป็นยังไงครับ
ก็ตอบ
เอาใหม่นะครับ B boy เป็นช่วงที่ดวงจันทร์เต็มดวงซึ่งเกิดขึ้นประมาณวันที่15ตามจันทรคติคำถามคืออันนี้ถูกไหม
ถูกแต่ไม่100%
ถูกแต่ไม่ 100% โอเคเราคิดว่าถูกแต่ไม่ 100% เพราะเขาไม่ได้บอกอะไรมามากไปกว่านี้จริงไหมครับ ดูต่อนะคือ อันนี้ไม่เถียง นะครับเพราะว่าอันนี้คือเป็นการพูดการเคลื่อนที่ครบ1เดือน ถ้าเกิดสมมติว่าครบ1เดือนปั๊บเนี่ยแล้วมันก็ขึ้นมาใหม่ตรงนี้แล้วเต็มดวงแล้วขึ้นมาใหม่ตรงนี้แล้วก็คือเป็นข้างแรม แต่ว่าถ้าเกิดสมมติเราบอกว่าอันนี้มันข้างขึ้นมาก่อนมันจะกลายเป็นข้างแรมตรงนี้ใช่ไหม แล้วค่อยเป็นข้างขึ้นใช่ไหมครับซึ่งตามจริงแล้วอะตามหลักของคำพูดคำนี้มันต้องขึ้นจากแรมแล้วก็ค่อยๆขึ้น1ค่ำ2ค่ำ3ค่ำไปเรื่อยขึ้น15ค่ำ ดังนั้นการเจอกราฟนี้ก่อนก็แปลว่ากราฟนี้คือขึ้น15ค่ำ
มันก็ไม่จำเป็นหรือเปล่า
จำเป็นครับเพราะว่าเขาใช้คำว่าคำนี้มันแปลว่าอย่างนั้น เพราะว่า new moon ภาษาอังกฤษ new moon ก็คือวันแรม15วัน new moon ถูกไหม
เขาบอกตรงไหนนะครับว่า
อ่ะ ก็ต้องรู้เองครับคือคำว่า new moon กับ full moon เนี่ยครับคือการครบรอบตามจันทรคติมันเริ่มจาก new moon ก็คือข้างแรม15แรม15ค่ำแล้วเริ่มขึ้น1ค่ำมาจนถึงขึ้น15ค่ำตรงนี้
อ๋อคือจันทรคติมันจะ
ความหมายคืออย่างนั้นใช่ครับเราต้องรู้เองนะครับไม่รู้ไม่ได้นะครับและโจทย์คงไม่มานั่งเขียนบอกอันนี้แปลว่าไม่มีอะครับเราต้องรู้เอง เนาะโอเคนะครับ ข้อที่5ครับรูป A แสดงเส้นทางการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์ในวันที่เกิดสุริยุปราคาบางส่วน ในเขตละติจูดนะครับ อะไรเนี่ยเขาก็ไล่มาเรื่อยๆครับกลางทางซีกโลกเหนือรูป B boy ในคือรูป B แล้วเนี่ย อันนี้คือรูป A ใช่ไหมคือโจทย์เขาจะสื่ออย่างนั้นใช่ไหมเนี่ย นี่คือรูป A นี่คือรูป B ใช่ป่ะ แสดง A B C เล็กๆตามนี้นะครับคือการเกิดสุริยุปราคาซึ่งเกิดขึ้นในตำแหน่ง A ใหญ่ B ใหญ่และ C ใหญ่ของรูป A นะครับโดยไม่เรียงลำดับ ใช้ตัวแปรได้งงมากนะครับโอเคครับทุกคนคำกล่าวข้อได้ถูกต้องครับเชิญครับตอบข้อไหนเอ่ย ลักษณะของดวงจันทร์ในวันนี้เป็นวันเพ็ญใช่ไม่ใช่ B เล็กเอ้ย A เล็กนะครับ เป็นวันเพ็ญใช่ไหมครับ มันเกิดสุริยุปราคาเต็มดวงคำถามคือลักษณะของดวงจันทร์ในวันนี้เป็นวันเพ็ญจันทร์เพ็ญใช่หรือไม่ใช่ ลักษณะของสุริยุปราคาตำแหน่ง A คือ C เล็ก ในรูป B boy ดวงอาทิตย์อยู่ตำแหน่ง B สังเกตเห็นสุริยุปราคาเขตเงามืดโอเคครับน่าจะได้คำตอบข้อไหนครับข้อนี้ ข้อ2ใครตอบข้ออื่นครับ เอาตอบเร็วตอบเร็ว เอาใหม่นะครับทุกคนครับ A เล็ก A ตรงนี้นะครับเป็นลักษณะของดวงจันทร์ในวันนี้เป็นวันจันทร์เพ็ญจริงไหมครับ การเกิดสุริยุปราคาเกิดขึ้นในวันข้างขึ้นหรือข้างแรมครับตอบก่อน ทุกคนข้างขึ้นหรือข้างแรม เติ้ลข้างขึ้นหรือข้างแรม แรม15ค่ำหรือขึ้น15ค่ำ แรม15ค่ำใช่ไหมครับดังนั้นข้อนี้มันขึ้นวันเพ็ญถูกหรือผิดครับ เติ้ล ผิดครับ ข้อนี้ผิด ทีนี้ข้อ B ไม่ต้องอ่านหรอกไปอ่านข้อ C เมื่อดวงอาทิตย์อยู่ในตำแหน่ง B boy ครับผู้สังเกตเห็นสุริยุปราคาในเขตเงามืดของดวงจันทร์จริงเหรอ มันเกิดสุริยุปราคาแบบเต็มดวงหรือเปล่า มันเกิดบางส่วนครับเขาบางส่วนคือเกิดอยู่ในเงามืดหรือว่าเงาหรือว่าเงามัวครับ เมื่อดวงอาทิตย์อยู่ในตำแหน่ง B boy ผู้สังเกตสุริยุปราคาในเขตเงามืดของดวงจันทร์ ผู้สังเกตอยู่ในเงามืดหรือเงามัว ถ้าเกิดเงามืดคือต้องเป็นเต็มดวงดิ จริงป่ะ จริงไหมครับ เอาใหม่เอาใหม่เอาดีๆเอาดีเมื่อดวงอาทิตย์อยู่ในตำแหน่ง B boy ครับผู้สังเกตเห็นสุริยุปราคาจะอยู่ในเขตเงามืดของดวงจันทร์ถ้าเกิดเขตเงามืดจริงๆแล้วมันต้องเป็นอะไรครับ เป็นเต็มดวงป่ะ แต่อันนี้มันน่าอยู่ในเขตเงามัวไหม ข้อนี้ผิดนะครับเขตเงามัวดังนั้นคำตอบคือข้อ2ครับ จบแล้ว จบจริงๆหมดแล้วข้อสอบ ตกใจแล้วสิมันได้กลับบ้านเร็วนะครับ มีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ จบแล้วไม่มีข้อสอบแล้ว
ถูกแล้ว A ครับ
ทีแรกม่อนก็จะงงเหมือนครูนี่แหละ <laughs> ว่า A เล็ก B เล็ก C เล็กมันคืออะไรตรงไหนงงครับ รูป A นี้ครับ A B C ครับผมทำไมครับA B C เขาบอกว่ารูป A นะครับคือวันที่เกิดสุริยุปราคาบางส่วนในเขตละติจูดกลาง อะไรก็ไม่รู้บางส่วนครับไม่ใช่เต็มดวง เขาพูดอย่างนั้นนะครับโอเคนะครับทุกคน หมดแล้วนะครับหมดสนิทเลยนะครับวันนี้ได้กลับเร็วนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเจอไม่ใช่เจอกันสิครับจะบอกว่าขอให้ทุกคนนะครับตั้งใจทำข้อสอบ TEDET นะครับให้ได้เหรียญตามที่หวัง ให้มีสมาธิมีสติในการทำข้อสอบนะครับโชคดีทุกคนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับทำให้ได้เต็มที่นะครับแล้วก็ส่งข่าวบอกหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างโอเคครับ สวัสดีครับลูกสวัสดีครับ